สวัสดีค่ะ Morning ค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม แล้วนะคะ เมื่อเช้าช้านิดนึงนะคะ รู้สึกว่าท้องไส้ปั่นป่วน ก็ช้านิดนึงนะ แต่เราไม่ลืมที่จะออกนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ พอเราออกกำลังกายเช้าๆใช่ไหม แล้วเราก็มาดื่ม เครื่องดื่มที่มันมีประโยชน์สารอาหาร เย็นๆ คือแบบว่ามันฟินมากนะคะ อ่า แล้วก็เราก็เติมพลังงานเข้าไปเลยนะ เติมโปรตีน เติมวิตามินเกลือแร่เข้าไปปุ๊บ สิบห้านาที ร่างกายปุ๊บ เอาไปใช้ที่สมอง อ่า สมองก็จะแบบว่า เฮ้ย ได้รับสารอาหารแล้วนะ มันก็โอเคนะ พอแล้วนะแก วันนี้หยุดกินได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ พอจะกินอะไรก็จะมีสติมากขึ้นนะคะ วันนี้เราเล่นท้องใช่ไหมคะ ท้องแต่ว่ามีทั้งยืนทั้งนอนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะเล่นขากับก้นนะคะ แล้วก็ห้ามพลาดเช่นเคย อย่าลืมนะคะ พอจบซีซั่นหนึ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะ กับซีซั่น special นะคะ สิบสี่ วัน challenge อ่า สิบสี่ วัน challenge เราจะมีเทคนิคการ ไอ เอฟ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวจุ๋มเองเนี่ยไม่เคย ไอ เอฟ มาก่อนเลย แล้วพอลองทำก็รู้สึกว่ามันหิวนะ แต่ว่าพอตอนเนี้ยเราได้รู้มีเทคนิคละ เรามารู้จักเทคนิคละ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทำพร้อมกัน แล้วก็ช่วงที่เราทำ ไอ เอฟ สิบสี่ วัน Special Challenge เนี่ย มันก็จะเป็นแบบมีออกกำลังกายให้สองรอบเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตัวจุ๋มเองนะ จะทำคลิปด้วย แล้วก็ส่งให้สมาชิกที่เข้าร่วมกิจกรรม Challenge ฟรีอันนี้ให้เราให้ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีน้องๆเพื่อนๆเนี่ยตื่นไม่ทันนะตอนเช้า หรือว่าเวลาที่จุ๋มทำเนี่ยมันไม่ทัน มันไม่ตรงกันไม่สอดคล้องกันหรือเหตุเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเงี้ย มันก็ทำให้น้องเขาออกกำลังกายไม่ได้ หรือว่าเขาไม่แน่ใจเขาก็ไปออกกำลังกายแบบออกที่เขาชอบอะนะ แต่ว่ามันไม่ได้ตามตารางไง เดี๋ยวจะต้องแก้ไขให้นะคะ อันนี้จะรับไว้แล้วมาแก้ไขปรับปรุงให้นะคะ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย